สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบัวลอยสาคูถั่วดำสูตรทำกินเองที่บ้านง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของถั่วดำนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นใส่น้ำเดือดจัดลงไปนะคะ เราจะแช่ไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ หลังจากที่เราแช่ไว้จนครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็จะได้หน้าตาถั่วดำแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปต้มในน้ำเดือดจัดนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ต้มจนครบเวลา 15 นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาถั่วดำแบบนี้เลยค่ะ ตักขึ้นมาลองบี้ดูนะคะ ก็จะเปื่อยประมาณนี้เลยค่ะ เปื่อยประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ แต่ถ้าหากใครชอบเปื่อยมากกว่านี้นะคะ ก็ต้มต่อได้ค่ะ จากนั้นนำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ มาทำส่วนของบัวลอยสาคูกันต่อค่ะ สาคูเม็ดเล็ก1ถ้วยตวงนะคะ แบ่งเป็น2ส่วนค่ะ อีกส่วนนะคะ เราจะใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปแช่นะคะ พอท่วมค่ะทั้ง2ถ้วยเลยนะคะ พักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ รอให้เม็ดสาคูอืดเป็นอันใช้ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้ช้อนนะคะ นวดๆเบาๆค่ะ สาคูเริ่มจับตัวกันแล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นลูกเล็กๆนะคะ แนะนำให้เอามือจุ่มน้ำก่อนนะคะ สาคูจะได้ไม่ติดมือค่ะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนำไปต้มในน้ำเดือดค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนสาคูเริ่มสุกลอยขึ้นนะคะ สาคูสุกแล้วก็จะลอยขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นตักขึ้นนะคะ ไปนอกในน้ำเย็นค่ะ หรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ เรามาทำส่วนของกะทิกันต่อค่ะ หัวกะทิคั้นสด 400 ml เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 1/2 ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นคนให้น้ำตาลละลายดีเลยค่ะ จากนั้นใส่ถั่วดำลงไปค่ะ ตามด้วยบัวลอยสาคูนะคะ เนื้อมะพร้าวหั่นเป็นเส้นนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ คนๆส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ รอให้เดือดอีกรอบเป็นอันใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูบัวลอยสาคูถั่วดำลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ